เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีไทยตั้งเป้าเป็นฐานการผลิตเวชภัณฑ์จากกัญชาทางการแพทย์ระดับ World Class อนุทินพร้อมลงนาม MOU ไทยนานาชาติวางไทยเป็นฮับระดับโลก สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเผยเศรษฐกิจไทยเดือนกันยายนมีสัญญาณปรับตัวดีขึ้นตามการบริโภคภาคเอกชนโควิด สิบเก้า แนวโน้มดีขึ้นส่งออกสินค้าขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่เจ็ด สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีค้านการประมูลคลื่นวิทยุเศรษฐพงศ์รับหนังสือจากภาคีเครือข่ายผู้ประกอบกิจการวิทยุทั่วประเทศจี้รัฐหยุดลิดรอนสิทธิและปิดกั้นเสรีภาพของสื่อ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์สรุปผลการศึกษา เอฟ ที เอ อาเซียนแคนาดาพร้อมเสนอครม.ประกอบการตัดสินใจเปิดการเจรจา ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามยืนยันครูและนักเรียนฉีดวัคซีนครบพร้อมเปิดเรียนหนึ่งพฤศจิกายนนี้กำชับทุกโรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุข
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup